หัวใจแม่บอกกรอบเกรียม น้ำตาที่เปี่ยมไหล ปลี อกฉันนี้ถูกเชือน นันทยาแม่เหมือนคนใคร แม่เปรียบมันเป็นคนใคร ที่นอนลองไอ สี อยู่ สงสารพาราดอนเขาไม่รู้ ว่าแม่เป็นผู้ โชคร้าย อันวันทองสองผัว เป็นหญิงชั่ว ไม่มี ของ โง กา กี สองคนเขาก็มีความหมาย น้ำตาแม่ไหล เป็นสายเลือด มันถูกเขาเชือดไม่เลี้ยง อกแทบแหลก แต่เป็นเสียงอยากเก็บเสียง ร้องไห้ ก้ม หน้ามองดินขอดิน ยังด่า แงนมอง ดูฟ้า ก็อาย
คุณพ่อคุณแม่คะ ขอเสียงปรบมือให้กับคนตุ๊กตาทองคำวันนี้หน่อยค่ะ ตายแล้วคุณพ่อคุณแม่คะณสถานที่นี้เนี่ยนะมันจะมีคนอยู่คนหนึ่งที่หน้าด้านหน้าทนเหลือเกินก็เลยเข้าไม่ใช่สถานที่ที่ตัวเองสมควรนั่ง แต่เธอนันทยา ยังมานั่งลอยหน้าที่คนอื่นเขา
ซีโรชินี
อุ๊ย
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นคำสั่งของพระบิดา ฉันเองไม่สามารถที่จะขัดคำสั่งของพระบิดาได้ ฉันรู้อยู่ ว่าเจ้าพี่กฤษดานั้นเป็นของเธอ แต่ฉันไม่สามารถที่จะขัดคำสั่งของบิดาได้จริงๆ
อุ้ยทุย ดูพูดจาเข้า นี่นะหรือ ตำแหน่งอนาคตจะเป็นพระมเหสีขององค์กษัตริย์กฤษดา นี่เว้ยฉันเองซิโรชินีเธอก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าอีกไม่นาน ฉันเองต้องได้ขึ้นครองราชย์แต่นี่อะไรถ้าหากเขาบอกว่าไม่อยากจะได้ทำไมไม่บอกกับเสด็จพ่อไปล่ะว่าไม่อยากได้
ซีโรชินี
ทำไม
ถ้าเธอจะมาเจรจาเยี่ยมแม่ค้าปากตลาดอย่างนี้
กูแต่เนี่ย
มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเถอะนะ
เนี่ย ก็ได้ ฉันจะป่าประกาศบอกให้รู้เลยก็ได้ที่วันนี้ฉันมาณสถานที่นี้แม่ค้า พ่อค้า ผู้หญิงที่ไหนกันเล่าจะยอมเสียผัวให้คนอื่นเพราะฉะนั้น เธอจงไปบอกกับเสด็จพ่อว่าเธอไม่ต้องการจะแต่งงานกฤษดาไป
ถ้าหากมาดแม้น เธอต้องการเช่นนั้น เธอก็ไปทูลขอกับพระบิดาเองก็แล้วกันซิโรชินี
ผีปากซะ
ซิโรชินี
แม่ อีเรื่องมีผัว ทำตัวขยัน จริงนะ อีนันทยา แหม ทำจริตจะได้ อีเรื่องมีผัว ทำตัวขยันจริงนะอีนาหรือทยา แม้อีเลสูบชีจนชินชา ยังมาทำหน้า สดชื่นก็ว่าเคยรักกับทรดลเดี๋ยวนี้เดือดร้อนขัดข้องคงไม่ให้พี่มาเอาน้องทั้งที่เป็นของคนอื่นเขาเป็นคู่คิดคู่ค้า จะบอกอะไรให้
ทำไม
ต่อหน้าศาลหลักเมือง องค์กฤษดาเนี่ยนะเขานอนกับข้า ทุกคืน เอาผัวคืนมา
เดี๋ยวเอาใหม่ลูกห้าม อันที่จริงฉันก็รู้ ไม่ได้ ปิดหูปิดตา
จริตจะได้
นี่เป็นคำสั่งของราชาองค์พระบิดา หยิบยื่
ฉันไม่เชื่อหรอก
ให้เป็นเมียตบ เมียแต่งอยู่ใน ตำแหน่งราณี
ตายแล้ว
มันเป็นตำแหน่งที่ดี เสียกว่าสตรี คนอื่นเอา ทนหน่อยว่าคอยจนแก่เพราะเธอน่ะแพ้ จุดยืน
แพ้จุดยืนกันเหรอได้กูพูดดีๆมันไม่คืนผัวให้กูถ้าอย่างนั้นมึงเจอกู เข้ามา ตัวเอง
ทำอะไร ทำอะไร
ตัวเองจ๋า
ฉันถามว่าทำอะไร
เออไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า กำลังจะโอบกอดค่ะ
โอบกอดอะไร
โอบกอดนันทยา
โอบกอดนันทยาอย่างนั้นเหรอ
นันทยา
ถ้าเธอโอบกอดนันทยาแบบนี้ได้เดี๋ยวฉันจะโอบกอดเธอมั้ง
อ๋อ
เป็นไง
กามแทบหักเลย เจ้าพี่ไหมคะ
ทำไม
อะไรกันนี่เจ้าพี่ตอบผิดหรือเปล่าไหมคะหม่อมฉันได้เป็นเมียเจ้าพี่ตอบหม่อมฉันไม่ได้เจ้าพี่ตอบพี่นันทยาไหมคะ
ฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะฉันฉันตบผิดเหรอ
ตอบตอบผิดไหมคะ
ตบผิดเหรอ
ตอบเมียไม่ได้
อ่ะตบผิด
ตอบใหม่เลยไหมคะตอบใหม่
ตบใหม่เลย
เออ
ตบ
แม่
ตบเป็นไงตบถูกไหม
หนูยังสวยอยู่ไหมคะ
โอ้
เจ้าพี่ไหมคะ อะไรกันครั้งหนึ่งก็ตอบหม่อมฉันครั้งสองก็ตอบหม่อมฉันทั้งทั้งที่หม่อมฉันก็เป็นเมียบ้างเป็นเมียหนึ่งแต่อีนั่นเป็นเมียสอง พี่อย่ามารังเกียจหนูเลย
ซิโรชินี
เราใกล้เราใกล้กันมากกว่านี้อีกนะ
ซิโรชินี
แม่คือ
เธอรู้หรือเปล่าว่าทำอะไรลงไปฮะ นี่
ทำอะไร
นัทยา นัทยากำลังจะตกแต่งกับเสด็จพี่แล้วเธอทำแบบนี้เดี๋ยวแผนก็เสียแผนหมดเลยสิ
เสียได้แล้ว
เจ้าพี่เบคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเจ้าพี่ หม่อมฉันไม่อยากให้ใครให้ใครได้รู้
ฉันขอโทษเธอด้วยนะ
ผมฉันอยากให้พี่ได้รู้
แต่ป้าฟังไว้ให้ดีนะ
แต่ป้าไว้ แหม
ก็ต้องเรียกเขาป้าไง
จะเรียกปองเรียกป้า ดัดจริตแท้
ทุกทีมันเป็นนางเอกนะนะแม่วันนี้มันดัดจริตเป็นด้วยน้องสาวมันไม่มาวันนี้
ทำทำเพื่อคณะนะคะ
มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของหนูใช่ไหม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่หน้าที่การแสดงแต่มันเป็นตัวตน
เจ้าพี่
หยอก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 
หยอก
เจ้าพี่เบคะฟังไว้ให้ดีหากมีครั้งที่หนึ่งถ้ามีครั้งที่สองถ้ามาดแมนมีครั้งที่สองหม่อมฉันนันทยาผู้นี้ไม่ยอมอย่างแน่นอนเพคะ
นันทยา นันทยา
ไม่ยอมอย่างแน่นอนไม่ยอมอย่างแน่นอน ไม่ยอม
เนี่ย มาอยู่ตรงนี้ จะตามไปไหน แหม มีเกียร์ถอยหลังด้วยก็ไม่บอก
เจ้าพี่เลยคะ
เธอทำอะไรของเธอลงไปฮะ
ทำอะไรนะเพคะแม่แม่เขานั่งอยู่ก็รู้เจ้าพี่มีแผนการอะไรมีเมียหนึ่งอยู่แล้วเจ้านี่นันทยามาทำไมเพคะ นึกว่าจะให้รางวัล
ลิเกด้วยกันเยอะ นี่เธอรู้หรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำไปเพราะอะไร ฉันทำเพื่อครอบครัวของเรา
เพราะอะไร
ฉันทำเพื่อลูกอนาคตภายภาคหน้าเราสองคนจะได้สบาย เนื่องด้วยว่า ฉัน ทำการ วางแผนล่อเสือออกจากถ้ำ
ยังไงเพคะ
เพื่อให้เสด็จพี่พาราดอน ออกไปเคาะคล้องช้างเผือกงาเนียม ในระหว่างทางก็สั่งสมุน รอบอกพระชนชีวิตเสด็จพี่พาราดอนจนตอนนี้เสด็จพี่พาราดอนสิ้นสวรรคตลงไปแล้วเพราะแผนการของเสด็จพี่เอง
เออเออ เจ้าพี่เป็นคนฆ่าเหรอเพคะ
ใช่ฉันใช่
หม่อมฉันไม่เกี่ยวนะเพคะ
ไม่เกี่ยวยังไงก็เราทำเพื่อเราสองคนไงเธอได้ทำ จิตสดา สร้างเรื่องซาดิส ทอง ไอ้กิตดา เมื่อไทยปัญญา ยักเยือง
เสด็จพ่อ ฟังหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
สร้างเรื่องเมืองโอ หมายทองเมือง ทำตัวซึมเสื่องหดสู่ ใช้ความอุกิจ คิดอวดเก่ง ทำไม ไม่เกรง ใจกู พ่อไม่คิดเลย ว่ามึงจะทำได้เพียงนี้ นี่ถ้าใคร เป็นเรา ใคร เขาคงรอ มายืนอยู่ จุดกู ก็ต้องกรุง ความทุกข์มาใส่ เหมือนไฟมาสุม มันร้อนมันลุก ลงหลู่ เพราะอยากเป็นใหญ่ ในทุกระยะ จึงต้อง อักกะ ตันอยู่
กฤษดา นี่
จะพ่อไม่ได้ยิน กับสองหูของเสด็จพ่อ พ่อจะไม่มีทางเชื่อ ว่าลูกของพ่อจะทำตัวแบบนี้ พาราดอนเป็นใคร พาราดอนก็คือพระเจ้าทาของเจ้า แต่นี่เจ้าลอบฆ่าพระเชษฐา หวังที่จะขึ้นเป็นใหญ่ นี่เลยนะ เจ้านี่มันเหมาะสมกับการที่เป็นเลือดฝ่ายซ้ายจริงๆ
ขอเดชะทรงได้โปรด ก่อนที่จะประณามก้าวหม่อมฉันกฤษดาผู้นี้ ฟังคำอธิบายของก้าวหม่อมฉันกฤษดาผู้นี้สักนิดหนึ่งเถิด พระบิดาจะได้รู้ว่าก้าวหม่อมฉันคิดเช่นไร นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระราชมารดาของก้าวหม่อมฉันที่สวรรควคตลงไป หม่อมฉันกฤษดาผู้นี้เปรียบเสมือนผู้ไม่มีตัวตนในสายตา ของเสด็จพ่อเลยแม้แต่นิดเดียว หม่อมฉันถูกส่งตัวมาอยู่หน้าด่าน ตั้งแต่เยาว์ชนะสา ธรรมาสแม้อริราชศัตรูมาถึง คนที่จะตายก่อนคือใคร ไม่ใช่หม่อมฉันกฤษดาผู้นี้ดอกหรือพระเจ้าค่ะ ไอ้พระดอน มันได้แต่เสวยสุขอยู่ภายในวัง ความทุกข์ ความร้อน ความเจ็บความหนาว มันเคยได้รู้รสบ้างหรือเปล่า พระบิดารู้หรือไม่ว่าที่ข้าพเจ้า ไปอยู่เมืองหน้าด่าน หม่อมฉันต้องทนกับอะไรบ้าง ยามหนาว หม่อมฉันได้แต่กอดพระแสงอาญาสิทธิ์ ที่องค์สมเด็จพระราชบิดาประทานให้ ยามร้อน เจ้าหม่อมฉัน ก็ได้แต่มองพระฉายาลักษณ์ขององค์สมเด็จพระราชบิดาที่แปะอยู่ข้างฝา คิดถึงใจจะขาด แต่ไม่เคยได้เจอหน้ากัน จนจวบเวลานี้ พระบิดา ก็ยังไม่เคยเห็นอกเห็นใจของฉันกฤษดาผู้นี้แม้แต่เพียงนิดเดียว สุดท้ายนี้แล้ว หม่อมฉันกฤษดาอยากจะถาม เสด็จพ่อสักหนึ่งคำ ถ้ามาแม้ว่ามีสิ่งของสิ่งหนึ่ง ที่มันสำคัญมากสำหรับองค์สมเด็จพระราชบิดา หม่อมฉัน อยากจะถามว่า ระหว่างไอ้พาราดอน กับไอ้กฤษดาคนนี้ เสด็จพ่อ จะมอบให้กับใครพระเจ้าค่ะ จำไว้นะกฤษดา พ่อเคยคิดว่าถ้าวันนี้ ไม่มีพาราดอนพี่ของเจ้า และแต่ถ้าบัลลังก์วังหลวง ทรงบดินทร์ผู้นี้ ก็ต้องยกให้กับเจ้า ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นฝ่ายซ้าย แต่วันนี้ ฟังให้ดีนะกฤษดา ในเมื่อมึงฆ่าพี่มึงได้ มึงก็ฆ่ากูได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น หยิบมีดขึ้นมา แล้วสู้กับพ่อ ถ้าวันนี้มึงฆ่ากูได้ รัตนบัลลังก์วังหลวง มึงเอาไป พระบิดา หม่อมฉันไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้น หม่อมฉันเพียงต้องการความรักจากองค์สมเด็จพระราชบิดาเพียงอย่างเดียวรัตนบัลลังก์วังหลวงมันคือข้อแม้หยิบดาบขึ้นมา พ่อบอกให้เจ้าหยิบดาบไม่พระเจ้าค่ะเจ้าจะหยิบหรือไม่หยิบหม่อมฉันไม่หยิบพ่อไม่หยิบ พ่อจะพิพากษาชีวิตเจ้าด้วยมือพ่อเองหนีมึง หนีก่อนเนี่ยผมกินสมาธิไว้